สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและผู้ที่ติดตามสถานการณ์โลกทุกท่าน วันนี้เราต้องมาพูดถึงเหตุการณ์ที่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของหน้าประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทยในทศวรรษนี้เลยก็ว่าได้ครับ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในเช้าที่พวกเราตื่นมาพร้อมกับข่าวค่าครองชีพที่สูงขึ้น ความกังวลเรื่องหนี้ครัวเรือน หรือบรรยากาศภายในประเทศ ที่ดูเหมือนจะนิ่งสนิทจนน่าอึดอัด แต่ในขณะเดียวกันนั่นเองที่ฟากฟ้าหนึ่งของโลก ณ วอลล์สตรีท สหรัฐอเมริกา เสียงระฆังทางการเงินกลับดังขึ้น เพื่อส่งสัญญาณบางอย่างที่น่าตกใจ และน่าจับตามองอย่างยิ่งครับ เจพีมอร์แกน สถาบันการเงินที่ยิ่งใหญ่ และทรงอิทธิพลที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ซึ่งคำพูดเพียงประโยคเดียวของเขา สามารถขับเคลื่อนเม็ดเงินระดับพันล้านดอลลาร์ให้ย้ายจากทวีปหนึ่งไปอีกทวีปหนึ่งได้ ในพริบตา พวกเขาได้ออกบทวิเคราะห์ที่สั่นสะเทือนไปทั้งเอเชีย โดยการประกาศเชียร์ค่าเงินบาทไทยอย่างออกหน้าออกตาในปี 2026 นี้ คำถามที่ใหญ่ที่สุดที่พวกเราต้องหาคำตอบร่วมกันในวันนี้คือทำไมท่ามกลางโลกที่กำลังเต็มไปด้วยความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ สงครามการค้าที่ดุเดือดขึ้นทุกขณะ และความผันผวนของค่าเงินดอลลาร์ที่เริ่มสั่นคลอน แต่ เจพีมอร์แกน กลับเลือกที่จะปักหมุดความเชื่อมั่น ลงบนผืนแผ่นดินไทยอย่างไม่ลังเล นี่ไม่ใช่แค่คำชมตามมารยาททางการทูต หรือข่าวเศรษฐกิจรายวันที่มาแล้วก็ไป แต่มันคือการถอดรหัสเชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้ง และมีนัยสำคัญต่ออนาคตของพวกเราทุกคนครับ หลายคนอาจมองว่าบ้านเมืองเรากำลังเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่ในสายตาของยักษ์ใหญ่ทางการเงินโลก พวกเขากลับมองทะลุผ่านม่านหมอกเหล่านั้น และมองเห็นขุมทรัพย์แห่งเสถียรภาพที่ซ่อนอยู่ พวกเขามองเห็นประเทศไทยในฐานะศูนย์กลางสมดุลใหม่ ที่โลกการเงินกำลังโหยหา ในช่วงเวลาที่มหาอำนาจกำลังฟัดเหวี่ยงกันจนระบบเดิมแทบพังทลาย ประเทศไทยกลับกลายเป็นหมากตัวสำคัญ บนกระดานหมากรุกโลกที่ไม่มีใครกล้ามองข้ามอีกต่อไป ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งที่อยู่เบื้องหลังทุกตัวอักษรในรายงานฉบับนั้น เราจะไปดูกันว่าสัญญาณลับนี้กำลังบอกอะไรกับเหล่านักลงทุนสถาบันทั่วโลก เงินมหาศาลที่กำลังเตรียมเคลื่อนย้ายกำลังมุ่งหน้าไปที่จุดไหน และที่สำคัญที่สุด ในฐานะคนไทย เรากำลังยืนอยู่บนโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการกลับมาเป็นผู้คุมเกมในอาเซียนจริงหรือไม่ ข้อมูลต่อจากนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อเศรษฐกิจไทย ไปโดยสิ้นเชิง กับการเจาะลึกบทวิเคราะห์ ถอดรหัส เจพีมอร์แกน สัญญาณเปลี่ยนเกมการเงินโลกปี 2026 ที่เราสรุปมาให้คุณฟังอย่างรอบด้านที่สุดที่นี่ครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมยักษ์ใหญ่อย่าง เจพีมอร์แกน ถึงกล้าการันตีเงินบาทไทยขนาดนี้ เราต้องถอยออกมามองภาพใหญ่ของโลก ในปี สองพันยี่สิบหก กันก่อนครับ ตอนนี้โลกกำลังเผชิญกับสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า พายุที่สมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นความผันผวนอย่างรุนแรงของเงินดอลลาร์สหรัฐ ที่เคยเป็นสรณะของโลก แต่วันนี้กลับเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม ทั้งจากปัญหาหนี้สาธารณะที่พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์และนโยบายการเงินที่เปลี่ยนไปมาตามกระแสการเมืองภายในของเขา ในขณะที่ภูมิภาคอื่น ๆ ทั้งยุโรป หรือแม้แต่บางประเทศในเอเชียเอง ก็กำลังดิ้นรนกับภาวะเงินเฟ้อ และการชะลอตัวของภาคการผลิต แต่ทว่า ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ ประเทศไทย กลับยืนหยัดอยู่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ หากเรากางตัวเลขสถิติออกมาดู เราจะพบว่ารากฐานทางการเงินของเราถูกวางไว้หนาแน่นมาก สิ่งแรกที่เป็นหัวใจสำคัญเลยคือ ทุนสำรองระหว่างประเทศของเราครับ ประเทศไทยมีทุนสำรองระหว่างประเทศติดอันดับต้นๆ ของโลก เมื่อเทียบกับขนาดเศรษฐกิจ ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือบทเรียนราคาแพงที่เราได้รับมาตั้งแต่ปี 2540 ทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยดำเนินนโยบายแบบระมัดระวังขั้นสูงสุดมาโดยตลอด ทุนสำรองที่มหาศาลนี้เปรียบเสมือนกำแพงเหล็กที่ป้องกันไม่ให้ค่าเงินบาทถูกโจมตีได้ง่าย และเป็นหลักประกันว่า ไม่ว่าโลกจะเกิดวิกฤตแค่ไหน เรายังมีกระสุนเพียงพอที่จะประคองระบบเศรษฐกิจของเราให้เดินหน้าต่อไปได้ อีกจุดหนึ่งที่นักลงทุนสถาบันทั่วโลกให้ความสำคัญมาก คือโครงสร้างหนี้ของประเทศไทยครับ หลายคนอาจจะบ่นเรื่องหนี้ครัวเรือน แต่นักลงทุนต่างชาติเขามองไปที่หนี้ต่างประเทศมากกว่าครับ ซึ่งประเทศไทยมีสัดส่วนหนี้ต่างประเทศที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้าน หมายความว่าเมื่อเงินดอลลาร์แข็งค่าหรือผันผวน เราจะไม่ได้รับผลกระทบที่รุนแรงจนระบบพังทลายเหมือนบางประเทศ ที่กู้เงินต่างชาติมาลงทุนจนเกินตัว นอกจากนี้ ระบบธนาคารพาณิชย์ของไทยยังได้รับการยอมรับว่า มีระดับเงินกองทุนที่เข้มแข็งมาก มีการตั้งสำรองเผื่อหนี้เสียในระดับที่สูงจนน่าไว้วางใจ ซึ่งนี่คือ ภูมิคุ้มกันที่หาได้ยากในโลกยุคปัจจุบัน ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ บทบาทของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่รักษาความเป็นอิสระ และมีความเป็นมืออาชีพสูงมาก ในสายตาของโลกการเงิน การที่ธนาคารกลางสามารถดำเนินนโยบาย เพื่อรักษาเสถียรภาพ โดยไม่โอนอ่อนไปตามกระแสการเมืองระยะสั้น คือสัญญาณของวุฒิภาวะทางเศรษฐกิจ ครับ สิ่งนี้เองที่ทำให้บาทไทยกลายเป็น safe haven หรือหลุมหลบภัยที่ปลอดภัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมื่อกองทุนระดับโลกต้องการที่พักเงินที่นิ่ง สงบ และคาดเดาได้ พวกเขาจึงมองมาที่ประเทศไทยเป็นอันดับแรกๆ ลองนึกภาพตามนะครับ ในขณะที่เพื่อนบ้านเราบางประเทศกำลังวิ่งวุ่นกับการปฏิรูปโครงสร้างที่ยังไม่นิ่ง หรือบางประเทศก็เติบโตเร็วเกินไป จนน่ากลัวว่าจะเกิดฟองสบู่ แต่ไทยเราเดินหน้าแบบช้าแต่ชัวร์ เรามีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อม มีระบบการเงินที่โปร่งใส และมีวินัยทางการคลังที่เคร่งครัด นี่แหละครับคือ ความนิ่งที่ทรงพลัง ที่ทำให้ เจพีมอร์แกน ต้องออกมาบอกโลก ให้หันมามองเรา เพราะในยุคที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเร็วเกินไป ความมั่นคงและคาดเดาได้ คือสินค้าที่แพงที่สุดในตลาดการเงินโลกครับ และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมบาทไทยถึงไม่ใช่แค่ค่าเงิน แต่คือสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นในระบบที่เราสร้างมาอย่างยาวนานนั่นเองครับ เมื่อเรามองลึกลงไปมากกว่าเรื่องของตัวเลขทางการเงิน สิ่งที่เราจะเห็นคือ ภาพการต่อสู้บนกระดานหมากรุกระดับโลกครับ ในปี 2026 นี้ ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดพักเงินเท่านั้น แต่เรากำลังกลายเป็นแกนกลางแห่งความสมดุล ท่ามกลางการขับเคี่ยวของมหาอำนาจที่ไม่มีใครยอมใคร ลองพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างเรากับมหาอำนาจตะวันออกอย่างจีนดูครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เราจะเห็นการไหลเข้ามาของเม็ดเงินมหาศาล เพื่อสร้างฐานการผลิตขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า และเทคโนโลยีสะอาด จีนไม่ได้มองไทยเป็นแค่ตลาดขายของ แต่เขามองเราเป็นประตูบานสำคัญ ที่จะเชื่อมต่อกับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งหมดการลงทุนในระบบรางและโครงสร้างพื้นฐานที่กำลังเกิดขึ้น คือเส้นเลือดใหญ่ ที่จะเชื่อมโยงเศรษฐกิจของสองประเทศเข้าด้วยกันอย่างแยกไม่ออก ในขณะเดียวกัน มหาอำนาจใหม่ อย่างอินเดียที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด ก็เริ่มหันมามองประเทศไทย ในฐานะพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่ขาดไม่ได้ อินเดียต้องการทางออกสู่ทะเล และการเชื่อมต่อกับกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งไทยเราตั้งอยู่ตรงใจกลางพอดี นี่คือสาเหตุที่ทำให้เรามีความสำคัญในเชิงภูมิศาสตร์ อย่างที่หาใครมาทดแทนได้ยาก แล้วคำถามที่สำคัญคือ เราจัดการกับแรงกดดันจากมหาอำนาจตะวันตกได้อย่างไรคำตอบอยู่ที่ศิลปะแห่งการทูตที่ยืดหยุ่นของไทยเราครับ เราไม่เลือกข้างอย่างสุดตัว แต่เราเลือกที่จะยืนอยู่บนหลักการของผลประโยชน์แห่งชาติ และความมั่นคงในระยะยาว การที่สถาบันการเงินยักษ์ใหญ่จากสหรัฐอเมริกา อย่าง เจพีมอร์แกน ออกมาแสดงความเชื่อมั่นในตัวเรา ท่ามกลางบรรยากาศความตึงเครียดของโลก จึงเป็นสัญญาณที่บอกว่า แม้แต่ซีกโลกตะวันตกเองก็ยอมรับว่าความนิ่งและความสมดุลของไทย คือสิ่งที่โลกกำลังต้องการมากที่สุดในเวลานี้ นอกจากนี้ การขยับตัวของห่วงโซ่ การผลิตโลกที่ย้ายฐานเข้ามาสู่ผืนแผ่นดินไทย ไม่ใช่แค่เพราะค่าแรงหรือทรัพยากร แต่เป็นเพราะความเชื่อมั่นในระบบกฎหมายและการเมืองที่สามารถคาดการณ์ได้ในระดับหนึ่ง เมื่อเทียบกับความผันผวนในพื้นที่อื่น ๆ ของโลก ในปี 2026 นี้ เราจะเริ่มเห็นผลพวงจากการวางรากฐานเหล่านี้ชัดเจนขึ้น ทั้งในรูปแบบของการจ้างงานในอุตสาหกรรมมูลค่าสูง และการยกระดับฝีมือแรงงานไทยไปสู่ระดับสากล สรุปได้ว่าตำแหน่งของประเทศไทยในวันนี้ไม่ใช่ผู้ตามอีกต่อไป แต่เราคือตัวแปรที่กำหนดความมั่นคงของภูมิภาค หากโลกเปรียบเสมือนพายุที่กำลังหมุนวนอย่างบ้าคลั่ง ประเทศไทยคือจุดใจกลางของพายุที่ยังคงความสงบและมั่นคงเอาไว้ได้ และนี่คืออำนาจต่อรองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เรามีในศตวรรษที่ 21 ครับ สรุปสุดท้ายนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับรายงานของ เจพีมอร์แกน ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของตัวเลขทางเศรษฐกิจ หรืออัตราแลกเปลี่ยนเงินตราเท่านั้นครับ แต่มันคือการประกาศความเชื่อมั่นของระบบทุนนิยมโลกที่มีต่อรากฐานและอนาคตของประเทศไทย ท่ามกลางโลกที่กำลังหมุนวนด้วยความขัดแย้งและการเปลี่ยนแปลงที่คาดเดาไม่ได้ ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความนิ่งและความสมดุล คือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงที่สุดในยุคสมัยนี้ การที่เราถูกยกย่องให้เป็นศูนย์กลางแห่งเสถียรภาพของภูมิภาคอาเซียนในปี 2026 ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือผลลัพธ์ของวินัยทางการเงิน และความอดทนในการรักษาจุดยืนที่เป็นกลางมาอย่างยาวนาน หลังจากนี้เราอาจจะเห็นเม็ดเงินมหาศาลไหลเข้าสู่ภาคส่วนต่างๆ ของประเทศมากขึ้น ซึ่งนั่นหมายถึงโอกาสครั้งใหม่ของพวกเราทุกคน ที่จะได้เห็นการยกระดับคุณภาพชีวิต และการพัฒนาที่ยั่งยืนในระยะยาว อย่างไรก็ตาม เราต้องไม่ลืมว่าโอกาสที่ยิ่งใหญ่ย่อมมาพร้อมกับความท้าทาย หน้าที่ของเราคือการรักษามาตรฐานความเชื่อมั่นนี้ไว้ให้ได้ และพร้อมที่จะปรับตัวรับมือกับความผันผวนของโลก ในมิติอื่น ๆ ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ประเทศไทยในวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ดินแดนแห่งการท่องเที่ยว แต่เราคือเสาหลักแห่งความมั่นใจที่โลกการเงินต้องพึ่งพา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกในครั้งนี้ หากคุณไม่อยากพลาดข่าวสาร และการวิเคราะห์ประเด็นสำคัญระดับโลกที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย อย่าลืมติดตามและร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกับเราในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ